รุ่นนี้จะเป็นงานชุดสูทสีชมพูสดนะคะ ค่อนข้างไปทางสีบานเย็น ชุดพนักงานคลินิกความงาม หรือจะเป็นชุดสปาเสริมสวยพนักงานต้อนรับได้นะคะ รุ่นนี้งานดีมากๆเลย เน้นกระดุมทองนะคะ รุ่นนี้สีชมพูตัดคลิปด้วยสีดำแซมตามภาพเลยนะคะ ปุณเอามาให้ดูตะคงตะเข็บ มีซับในเต็มตัวนะคะ รุ่นนี้ ด้านในซับในค่อนข้างดี ฝีจักรเขาละเอียดมากๆเลย งานผ้าใส่เย็นสบายมากๆ ด้านในนะคะ ซับในเต็มแขน เสื้อมาพร้อมกระโปรงนะคะ เป็นเสื้อสูท ตัวซับในสีดำเสื้อสายเดี่ยวเป็นงานแถมนะคะ ซึ่งมีการสั่งบางรอบอาจจะไม่ได้ เพราะว่าปุณจะจัดโปรเป็นรอบๆไปนะคะ ตัวสายเดี่ยวด้านใน ลูกค้าสามารถดูสินค้ารุ่นนี้ได้ที่หมวดการสั่งซื้อชุดสูทได้เลย สีชมพู บานเย็นสดรุ่นนี้เขาจะมีชมพูดำแขนเขาก็จะมีทั้งแขนยาว แขนสั้นและแขนศอกนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าหน้าเว็บ punwarin.com และสามารถ search หาสินค้าจากรหัสสินค้าที่ปุณขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุณก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ